งาน หลวงปู่สวัสดิ์ท่านทำบุญถึงโยมแม่ วันที่เท่าไหร่นะ ใครทราบบ้าง ใครทราบไหม งานหลวงปู่สวัสดิ์ ทุกถามได้มีใครทราบไหม ไม่ทราบเหรอ อ๋อ ได้ยินว่าวันที่8ได้ยินว่า2 วัน ท่านพอดีไปพบท่าน ที่ชัยวาน ท่านก็เลยนิมนต์ คราวนี้มันตรงกับวันมาฆะ ก็เลยคงจะอยู่ไม่ได้2 วันคงจะ อยู่ได้ วัน ใดวันหนึ่ง คราวนี้ก็เลยอยากจะรู้แน่นอน ว่า ท่าน มีอะไรบ้าง จะได้ดูวันหลักๆก็คงจะอยู่วันหลัก อีกวันหนึ่งคง อาจจะต้องอยู่แล้วอาจจะไม่ได้ค้าง อาจจะต้องรีบกลับ ก็เลยเผื่อใครทราบ จะได้บอก ไม่ผิดในเหมือนวันที่8วันที่8ที่9หรือเปล่า ซึ่งมันตรงกับวันมาฆะพอดี <coughs> ท่านก็นิมนต์โดยตรง <coughs> เผื่อใครทราบก็ค่อยมาแจ้งหน่อยแล้วกันจะได้จัดอะไรได้ทัน จะได้จัดอะไรได้ทัน จะได้เตรียมตัวทัน คงจะครบวัน อะไรวัน คงจะเป็นวันโยม แม่ท่าน เสียละมั้งคงจะครบวันพอดี แต่บังเอิญปีนี้มาตรงกับวันมาฆะ เป็นวัน จันทร์สวัสดิ์ก็ <coughs> ท่านก็เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ตรง ท่านรู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนที่หลวงปู่ณรงค์จะ เข้ามาอยู่วัดป่าบ้านตาด คือท่านรู้จักกันมาก่อน เท่า <coughs> พอ หลวงปู่ณรงค์อยู่วัดป่าบ้านตาด อยู่ พรรษาหลายปี แล้วพอท่านลา ไปอยู่กับ พอลาออกไปจากวัดป่าบ้านตาด ท่านก็ได้ไปพักอยู่กับหลวงปู่สวัสดิ์นะ เท่าที่ ท่านเคยเล่า นี่แหละ <coughs> ไปจำพรรษาไปอยู่ด้วย <coughs> พอ สั่งซาจาก อะไรโรคภัยไข้เจ็บท่านโดนวางยาแล้วไงแล้วมั้ง ท่านก็ได้อาจารย์สวัสดิ์นี่แหละ คอยดูแลทุกสิ่ง การเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านจึงเรียกว่า คุ้นเคยกันมากเป็นพิเศษ คือร่วมทุกข์ อาจารย์สวัสดิ์ก็ดูแลไข้ให้ นี่แหละเป็นความซาบซึ้งผูกพันกัน <coughs> ปรากฏพอ วัน เขา มีกฐินเขามีการเย็บผ้า หลวงปู่ณรงค์ก็ไปด้วย หลวงตาเรา หลวงตามหาบัวท่านก็ เห็นก็เลยเรียกหลวงปู่ณรงค์มา นี่แหละอะไรให้มาอยู่ที่นี่แหละวัดนี้ ทั้งที่ เคยได้ยินเหมือนกันว่าท่านถามพระว่าให้ดูซิใครจะมาอยู่วัดนี้บ้าง ให้พระ ลิสต์รายชื่อกันมาดู ตอน แรกเลยนะ เท่าที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยเหมือนกับจะเป็นชื่อเป็นอาจารย์สุดใจนะ เหมือนจะได้มา มี สามสี่องค์แล้วไงเนี่ยแหละ สี่หรือห้าองค์เนี่ยแหละ มีชื่ออาจารย์สุดใจนี่แหละเป็นหัวหน้า พอหลวงตาท่านปรารภกับพระจะเอาใครมาอยู่นะ ก็มีการลิสต์รายชื่อมา ตอนนั้นยังไม่ได้เข้ามาวัดป่าบ้านตาด ยังอยู่วัดอื่นอยู่ มาได้ยินทีหลัง <coughs> ปรากฏว่าพอหลวงปู่ณรงค์นี่แหละท่านไป ช่วยงานวัดป่าบ้านตาดช่วงกฐินช่วง อะไรเขาเย็บผ้าอะไรเงี้ยท่านก็ไปช่วยหมู่คณะ ไปช่วยครูบาอาจารย์ หลวงตาก็มาเห็นเลยชี้ตัวเลยก็เลย ต้องได้มาอยู่ที่นี่ รายชื่อที่เขาลิสต์มาก็เลยกลายเป็นโละไปมั้งแต่ <laughs> ไม่มีผล อันนี้เท่าที่ทราบมานะแต่ก่อนก็ไม่เคยทราบหรอกเพราะว่า <coughs> ก็มีหลายหลายเรื่องหลายราวที่วัดป่าบ้านตาด สำหรับเรื่องราวของวัดนี้ก็ไม่ค่อยได้ทราบอะไร ส่วนใหญ่พอเข้ามาแล้วก็จะช่วย จัดข้าวสารอาหารแห้งจัดอะไรต่ออะไรมาคอยส่งสนับสนุนทางนี้ มีอะไรที่พอแบ่งปันมาได้ก็จะจัดมาเป็นพิเศษละสำหรับที่นี่เพราะว่าเป็นช่วงกำลังสร้างวัด เป็นเวรศาลา มีอะไรก็เอามาเต็มที่ ไม่เคยมีทีท่าหวงแหนอะไร เรียกว่าให้เต็มพิกัดว่างั้นเถอะเพื่อที่จะเอามา แจกจ่ายให้แก่ คนที่มาทำงานมาปลูกต้นไม้ ช่วงนั้นรู้สึกจะมีคนที่มาช่วยปู่หลวงปู่ณรงค์เรานี่เยอะแยะไปหมด อันนี้นี่อยู่ทางโน้นก็ไม่เคยมาสักทีละเคย ได้ยินเฉยๆได้ยินก็ส่งข้าวส่งของมาช่วย นะ เพิ่งจะมาวัดนี้ครั้งแรกถ้าจำไม่ผิด รู้สึกจะประชุมเรื่องสังฆราชหรือมั้งอ๋อไม่ใช่สิ ประชุมใต้ศาลานี่แหละ ประชุมเรื่อง เงินไม่เข้าคลังหลวง เงินบริจาค ในโครงการช่วยชาติของหลวงตายังไม่เข้าคลังหลวง ทำไงจะเข้า อันนี้ได้มาประชุมที่นี่รู้สึกจะเป็นครั้งแรกที่มาวัดนี้ ทำยังไงถึงจะเอาเงินเข้าคลังหลวงได้ หลวงตาท่านประกาศมาตั้งแต่ปี 41 ว่าเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ จะเอาเข้าสู่คลังหลวงจะไปซื้อทองคำ จะไปเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์อย่างนี้ ก็จะเอาเข้าสู่คลังหลวงปรากฏว่า3 ปีที่ผ่านมาไม่เข้า ปีที่4ก็ยังไม่เข้า แต่มีความตั้งใจว่าจะเอาเข้า เรียกว่ารู้แล้วว่ามันไม่เข้าเพิ่งมารู้ปีที่3พอปีที่4ปีที่5ก็เลยพยายามที่จะเอาเข้าให้ได้ ก็มันติดขัด ว่ามันเข้าไม่ได้แต่ทำยังไง นี่ตอนนั้นทาง ผู้มีอำนาจในช่วงเวลานั้นเขาก็บอกว่า อะไร เขาก็บอกว่า กฤษฎีกาตีความแล้วเอาเข้าไม่ได้ นั่นแหละ นี่คือ ถ้าจะเอาเงินบริจาคเข้าวัดป่าถ้าจะเอาเงินบริจาคเข้าสู่คลังหลวงเนี่ย ไม่ได้ เพราะติดข้อกฎหมาย นะกฤษฎีกาเนี่ยเขามีหน้าที่ตีความข้อกฎหมาย ไม่สามารถจะเอาเงินเข้าคลังหลวงได้เพราะยังไม่ถูกกฎหมาย กฎหมายยังไม่รองรับเหมือนกันเถอะนี่หลวงตาท่านก็เลยด่า ว่าเลย โต้ตอบ ความไม่เป็นธรรมที่เวลาจะเอาเงินออกจากคลังหลวงเนี่ย ว่าไม่ผิด แต่เวลาจะเอาเงินเข้าซึ่งเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองกลับว่าผิด เห็นไหมนี่แหละกิเลสโลก จะเอาเงินออกอุบายกลืนกิน สมบัติของชาตินี่อันนี้ไม่พูดว่าผิด แต่พอเวลาจะเอาสมบัติเข้าสู่ชาติให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นให้ชาติแข็งแรงยิ่งขึ้นกลับมาบอกว่าผิด มีลักษณะกีดกัน คณะลูกศิษย์ลูกหาก็เลยต้องเอามาประชุมกัน เพราะท่าน เรียกว่าต่อว่าต่อขาน เนี่ยถ้ากฤษฎีกาแบบนี้ท่านไม่เรียกกฤษฎีกาละท่านเรียกกฤษฎีโกงกฤษฎีกินอะไรอย่างนี้ท่านพูด ก็เลยเป็นเหตุนี่แหละประชุมที่วัดนี้ไว้มาเอง พอหลวงตาให้อุบายแบบนี้ก็เลยเป็นผู้พูดในที่ประชุมว่าเมื่อหลวงตาพูดแบบนี้ก็แสดงกฤษฎีกากลับไปทำหน้าที่ใหม่ ให้ตีความว่าให้เอาเข้าได้เหมือนกันเถอะนั่นแหละเป็นคนพูดในประเด็นนี้ นั่นแหละก็คือปัญหาอยู่ที่กฤษฎีกาแล้วนี่แหละเนี่ยมาประชุมที่แรกที่วัดนี้เลยจำได้ เพราะฉะนั้นจากวันนั้นแหละ ก็เป็นเหตุให้กฤษฎีกาเขาต้องมา พิจารณาใหม่ ลูกศิษย์ลูกหาก็ประสาน จนได้ต้องไปคุยกับรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม อันนี้ก็ได้ไปเอง ไปตึกจำได้ว่าเป็นตึกหลายชั้นอยู่หลวงพ่อก็ไปด้วยเนาะว่าไปด้วยกันนะ ปู่ณรงค์ก็น่าจะไปด้วยแหละจำไม่ได้ แต่ว่านี่ได้ไปมีคนไปพูดกับทั้งรัฐมนตรีทั้งอะไร เพื่อที่จะ มีการ ปรับเปลี่ยน เรียกว่าถ้าการตีความกฎหมายเป็นปัญหา ก็ ร่างกฎหมายใหม่ซะให้มันไม่เป็นปัญหา ในสุดก็เลยต้อง แก้กฎหมายเพื่อเปิดทางให้เอาเงินเข้าสู่คลังหลวงได้ อันนี้เนี่ยต้องมีการแก้กฎหมายเลย ในที่สุดก็เกิดจากการพูดคุยกันในคราวนั้นแหละจนนำไปสู่การแก้กฎหมาย เห็นไหมว่าเงินบริจาคของหลวงตาไม่ง่ายนะที่จะเอาเข้าสู่คลังหลวงใช้เวลาถึง5 ปี หลวงตาประกาศต่อหน้าสาธารณชน ประกาศไปอยู่อย่างนั้นแหละ 3 ปี ประกาศไปโดยที่ ท่านรู้แล้วแหละแต่ท่านทำท่าไม่รู้ ท่านรู้ว่ามันไม่เข้า อุบายพวกนี้ มันคอยกีดกันไว้ไม่ยอมให้เข้า เนี่ยมันเอาไว้ปากโอ่งให้เข้าโอ่ง ท่านว่า เห็นไหม3 ปี ถึงจะมารู้ทัน ปีที่4ที่5ถึงพยายามต่อสู้มาเพื่อให้เอาเข้าให้ได้ใช้เวลาถึง2 ปีถึงเข้าได้ลองคิดดูว่ายากไหม นี่แหละด้วยเหตุเหล่านี้แหละทำให้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่อยู่ร่วมกันต่อสู้ร่วมกันบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ต่อสู้ร่วมกันจึงรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ยาก เป็นงานที่เราจะต้อง เรียกว่าปล่อยไม่ได้ นี่คือสาเหตุที่เราต้องมามีวันที่12 เมษายนต้องมีงานบุญเหล่านี้เพื่อที่จะไม่ทำให้คนทั้งหลายนี่ลืมถึงความยากลำบาก ว่าคลังหลวงนี่ไม่ได้เอาเข้าง่ายๆนะอย่าคิดว่าเอาเข้าง่ายนะถ้าเราไม่เอาเข้าอย่างนี้ทุกปีเดี๋ยวต่อไปมันก็จะทำให้ยากอีกดีไม่ดีมันปิดประตูคลังหลวงอีกปิดเพื่ออะไรปิดเพื่อจะเอาไม่ได้ปิดเพื่อจะให้มันแน่นหนามั่นคง นั่นแหละเหมือนกับที่ผ่านๆมา ถ้าจะเอาเงินเข้าสู่บ้านเมืองอีกไม่ได้แต่ถ้าจะเอาเงินออกเนี่ยได้เลยทุกคนบอกว่าได้หมดเห็นไหม กฤษฎีกานั่นแหละที่เป็นคนร่างกฎหมายให้เอาออกได้แต่พอเวลาจะเอาเข้าเนี่ยมันทำท่างูต้องให้หลวงตามาด่าซะก่อน นั่นแหละเห็นไหมล่ะว่าธรรมนี่มีไว้เพื่อค้ำบ้านค้ำครอบค้ำครัว นี่เพราะฉะนั้นถ้า อะไรผู้ใดเนี่ยอยากให้มีความมั่นคงในชีวิตมีความมั่นคงในครอบครัวมีความมั่นคงใน ในบ้านในเมือง ก็อย่าทิ้งธรรม ธรรมนี่มีความจำเป็นหมด ธรรมนี่ต้องเอานำมาปฏิบัติ ไม่ใช่รู้เฉยๆได้ยินเฉยๆแล้วก็ปล่อยทิ้งล้างขว้างออกไปไม่ได้ต้องนำมาปฏิบัติ เพื่อเราถึงจะปรารถนาให้เป็นความมั่นคงให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราอยากจะให้ลูกหลานเรามีความมั่นคงอยากจะให้โคตรเหง้าตระกูลวงศกุลของเรามีความมั่นคงนี่ต้องมั่นคงนี่ต้องปฏิบัติให้ถูกธรรมถ้าปฏิบัติขัดธรรม ขัดแย้งกับธรรมแล้วปรารถนาความมั่นคงยังไงก็ช่างมันไม่มั่นคงหรอกมันก็ อะไรเขาเรียก แกว่งแกว่งไปแกว่งไปแกว่งมานั่นแหละนะไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นธรรมะจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น นี่แหละนี่คือสาเหตุที่เราต้องนำธรรมข้อนี้ของหลวงตาเอามาใช้ในบ้านในเมืองตลอดทุกๆวาระช่วงนี้ช่วง เข้าสู่เดือนเมษายนนี่เพื่อที่จะปรับให้คนในบ้านในเมืองให้เข้าใจให้ปรับ ให้ก้าวเดินตามธรรมของท่านอันนี้คือในเรื่องของชาติ ในเรื่องของครอบครัวก็เป็นเรื่องของเราในเรื่องของแต่ละคนแต่ละคนก็เป็นเรื่องของเราที่เราจะต้องน้อมนำธรรมของท่านเข้ามาปฏิบัติในครอบครัวเย่าเรือนของเราถ้าใครปฏิบัติได้มากนำธรรมของท่านมาปฏิบัติได้มากผู้นั้นนี่จะประสบแต่ความ สุขความเจริญนั่นแหละ ในความสุขความเจริญมันมาได้ก็ด้วยสู่ชีวิตของเราถ้าใครไม่ทำตามก็จะมักจะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆปัญหาอย่างนั้นปัญหาอย่างนี้เราวิ่งไปแก้ไม่จบไม่สิ้นเพราะอะไรเพราะไม่นำธรรมเข้ามา ลองเอาธรรมเข้ามาดูสิ นี่ทำให้ถูกแล้วกัน เรามีปัญหาเรื่องใดก็เอาธรรมที่มัน เรียกว่าแก้กันโดยเฉพาะเอามาใช้ เอามามันถึงจะแก้ได้ชะงัด เอาละวันนี้ก็เลยถือโอกาส เอาเรื่องของครูบาอาจารย์หลวงปู่ณรงค์หลวงปู่สวัสดิ์มาพูดเลยยาวมาถึงเรื่องของหลวงตาเกี่ยวข้องกับวัดนี้ยังไงนะเอาละวันนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลา